สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ วันเสาร์ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel ในขณะนี้ค่ะ จินตนาจะนำแนวทางหวยลาวพัฒนาพ่อเสริฐมาให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง จะได้ลุ้นกันอีกค่ะ วันที่ อ่า ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาพ่อเสริฐเกือบแตกเนาะค่ะคุณผู้ชม อุ้ยลุ้นมาสั่นค่ะ <laughs> เกือบแตกสามตัวเลยค่ะ แต่ที่นี่มาลุ้นเบิ่งว่าวันที่ ยี่สิบหกเนี่ยค่ะ จะเข้าไหมจะแตกไหม เป็นตาแตกบ่ค่ะคุณผู้ชม ลุ้นคักเนาะค่ะเนาะ อ่า ลุ้นกับตัวเลขค่ะ อ่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ของพ่อเข้าคักเข้าแน่ค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเกือบสามตัวแตกเนี่ย ใจสลายคุณผู้ชม เพราะว่าหลังจากที่ ลุ้น ว่าจะเข้าบ่จะเข้าบ่ อ่า สมคำล่ำลือบ่ สมคักเลยค่ะคุณผู้ชมที่นี่ เข้าคักจนสมคำล่ำลือค่ะ สิบบ้านซาหาบ้านลือเลยค่ะบัดนี้ พ่อเสริฐ ลาวพัฒนาพ่อเสริฐค่ะ บ่ผิดหวังเนาะค่ะ ผิดหวังแต่ลาวสตาร์มาสองมือแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่เข้าแต่ว่าฮานอยไหมค่ะ ฮานอยพ่อเข้าแบบ บ่รู้จะบรรยายว่าจังใดค่ะ เข้าคักเข้าแน่ค่ะคุณผู้ชม เข้าที่ละช็อตละช็อตมาพ่อก็ดีใจเนาะค่ะ เลขเข้าเนาะ เพิ่นก็มีกำลังแรงใจที่จะเฮ็ดให้เฮาอีกต่อไปค่ะ เฮ็ดตัวเลขนั่งงมอยู่ก็บ่แม่นว่า อ่า เรื่องง่ายเนาะค่ะเนาะ ถ้าใจบ่มักอีหลีน่ะค่ะ ปวดหัวเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อ ขอบคุณที่นำตัวเลขมาให้จินตนาได้ลงในช่องจินตนา Channel ค่ะ อ่า ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐก็บ่ผิดหวังค่ะ จะถึงจะไม่เข้าตัวจับคู่ให้ แต่ก็เข้าตัว รูด ตัวหน่วยบวกวิน ตัวเด่นตัวรองจังซี่ไหมคะ ตัวกันจังซี่ไหมคะ กอดข้อกันมาเป็นบางมือเนาะค่ะ บ่ผิดหวังจักมือค่ะ ลาวพัฒนา แต่ลาวสตาร์มีผิดหวังจากที่เข้ามาหนักๆหนักๆทุกมือทุกมือ ม่วนมาทุกมือค่ะคุณผู้ชม ก็จะหลุดก็คือหลุด หลุดสองงวดไม่เป็นไร พรุ่งนี้อาจจะ ลูกได้แลนกินเลยค่ะคุณผู้ชม ยังบ่ต้องรอเลยค่ะ เนาะ เพราะว่าได้หลุดมาแล้วค่ะ มีหลุดมีเข้าอะค่ะ บัดที่นี่ก็มีแต่จะเข้าต่อค่ะ เข้ากับเข้ายาวค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวเลขที่พ่อให้มาลาวพัฒนาของมื้อวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ อ่า มันไปออกสามตัวตรงย้อนหลังของก่อนนั่นค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมย้อนไปเบิ่งว่าถ้าเพิ่นให้มาหลักนี้จังซี่ค่ะให้รูดหลักเนี้ยให้กลับไปดู วันนั้นที่รูดอ่า งวดสองงวดนะคะที่รูดไปอ่ะงวดหลังก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เพิ่นให้ตัวรูดมาแบบเนี้ยแบบเดียวกันเนี่ยสมมติรูดห้าจังซี่นะคะ อ่ามันจะเข้าไปเข้าหาตรงนั้นบ่สินะคะหาตรงนั้นมีหยังแน่สินะคะให้ไปจับเบิ่งใส่นำกันนะคะกะ คุณผู้ชมคงจะเก่งกว่าจินตนาอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าใจรักค่ะเบิ่งแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะอย่าซีเรียสอย่าเครียดกับ แนวทาง ทุกๆแนวทางค่ะบ่ว่าสิเป็นไทยน้อยลาวสตาร์ลาวพัฒนา ออมสินค่ะพี่น้องแต่ออมสินพอยังบ่ได้ให้มาเด้อค่ะ อ่าเดี๋ยวถ้าพอให้มาออมสินใกล้มือเนาะค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะลงให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันค่ะ ตอนนี้ก็ดูลาวพัฒนาไปก่อนเพราะว่า เป็นตาได้ลุ้นอีกบ่ค่ะคุณผู้ชม โอ้ยอากาศร้อนค่ะคุณผู้ชมเป็นจั่งใดน้อค่ะ จนฮอดค่ำค่ะ ถ้าออกข้างนอกก็คือจังจะแย่หลายกันเลยจินตนาเลยบ่ออกค่ะคุณผู้ชม ทนอุดอู้อยู่ในบ้านก่อนค่ะอ่าเซ็งๆนั่งอยู่เบิ่งบรรยากาศในบ้านก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า บ่ฮู้จะออกไปไสค่ะ ร้อนคักร้อนแน่ค่ะแล้งคักอีหลีค่ะคุณผู้ชม อ๋อค่ะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เป็นธรรมดาค่ะ แต่ว่าถ้าได้เข้าของพ่อเสริฐนี่เข้ารั่วๆรั่วๆเลยค่ะคุณผู้ชมบ่ต้องบ่ต้องห่วงค่ะขอให้ดูจุดเป็นค่ะหน่วยบวกวินหน่วยบวกวินเด่นรอง กันจังซี่นะคะแล้วก็ อ่าตัวจับคู่ ตัวจับคู่ที่บางครั้ง ว่าเด่นตัวนี้มันมาแต่ไสจังซี่นะคะคุณผู้ชมให้จับตาดูดีๆว่ามันมาจากไหนมาจากตัวเด่นตัวรองตัวตัวกันนะคะแล้วก็หน่วยบวกวินค่ะคุณผู้ชม มันจะวินกันอยู่ในนั้นนะหน่วยกับหน่วยวินกันกับมีค่ะคุณผู้ชมค่ะให้สังเกตเบิ่งดีๆค่ะเอาเบิ่งตัวเลขนะคะคุณผู้ชมค่ะ ดูตัวเลขวันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาพ่อเสริฐให้มา เด่นเก้ารองห้ากันศูนย์ค่ะคุณผู้ชม เด่นเก้ารองห้ากันศูนย์รูดที่ห้าและศูนย์ค่ะรูดห้าและศูนย์ค่ะ หน่วยบวกวินค่ะตัวหลักหน่วยให้มา เก้าศูนย์ห้าเจ็ดหลักหน่วยมีเก้าศูนย์ห้าเจ็ดค่ะแล้วก็ตัววินนะคะคุณผู้ชม ตัววิน สามและสี่ค่ะ มีสามและสี่เอาไปวินกับหลักหน่วยค่ะจับวินกันทุกตัวเลยนะคะคุณผู้ชมจับหลักหน่วยไปวินใส่ตัวร่องตัวใดกัน เอาจับมาวินใส่น้ำกันเลยก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าหลังๆมานี่รู้สึกว่า อ่า บ่รู้จะอธิบายว่าจังใดเนาะค่ะ เพราะว่ามันไปเข้าเกี่ยวกันไหมค่ะคุณผู้ชม มันไม่แน่นอนเนาะค่ะ ให้คุณผู้ชมสังเกตเอาเองค่ะ เพราะว่าตัวเลขมันเต็มหน้ากระดาษเลย แต่ว่ามันมีตัวสำคัญอยู่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบตัวที่พ่อจับคู่ให้ก็ไปจับวินดู ถ้ามันตรงกับตัวพ่อจัดให้ ถ้ามักกะจัดเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่างวดที่แล้วเข้าเต็มๆค่ะ บนล่างเนาะค่ะ เข้าตัวกลับค่ะ อ่า แล้วก็ สองตัวบนค่ะ ที่พ่อให้มา สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า สี่ห้า และ ห้าห้า ค่ะ ตัวนี้คือตัวบนค่ะ ขีดเส้นใต้ให้คือตัวเน้นนะคะ คุณผู้ชม เน้น ห้าศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า สี่ห้า และ ห้าห้า ค่ะ เป็นตัวเน้นค่ะ แล้วก็สองตัวล่าง ห้าห้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สี่สาม เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดหก และ หนึ่งสี่ ค่ะ เน้น ห้าห้า หนึ่งเก้า แล้วก็ เก้าเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ตัวเลขที่น่าลงทุนก็คือชุดสามตัวนี่แหละค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้พ่อมาแปลกบอกว่าน่าลงทุน เน้นให้พร้อมค่ะ น่าลงทุนจินตนาดอกจันไว้ให้เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชม น่าลงทุนก็คือชุดสามตัว สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าห้า ศูนย์หกห้า ห้าเจ็ดเก้า เก้าสี่ห้า และ ศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ น่าลงทุนกะ สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ จะมีสี่มีห้ามีศูนย์เนี่ย เป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมาจากตัวรูดนะคะ มาจากตัวหน่วยค่ะ คุณ คุณผู้ชมคะ มาจากหลักหน่วยที่มีสี่ตัวนั่นนะคะ เก้าศูนย์ห้าเจ็ดนั่นนะคะ มันจะมีครบอยู่ในสามตัวด้วย แล้วก็น่าลงทุน พ่อก็มีกำลังใจเฮ็ดให้ ก็คือ จนวิเคราะห์ออกมาว่าน่าลงทุนน่ะล่ะคุณผู้ชม พ่อเสริฐให้มาค่ะ พ่อเสริฐไม่ให้ผิดหวังเด้อค่ะ งวดวันที่ ยี่สิบหก นี้ แล้วก็ดูตัวเลขย้อนหลังอันเดิมนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ ที่เลขเข้านะคะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาพ่อเสริฐเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม อันนี้คือประวัติของเมื่อวันศุกร์ค่ะ เมื่อวันศุกร์พ่อให้มา เข้าที่ เจ็ดสาม ค่ะ คุณผู้ชม เจ็ดสาม เห็น เจ็ดสอง ไหมคะ มันเข้าตัวกลับค่ะ เจ็ดสอง เข้าตัวกลับ เจ็ดสาม เข้าตัวตรงค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม อ่า กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชม จะได้เห็นที่ตัวเลขที่ดีๆค่ะ เจ็ดสอง เข้าตัวกลับค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย เกือบสามตัวแตกเนาะ คุณผู้ชมเนาะ เกือบสามตัวแตกค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งนั้นเลย เห็นมีเด่นมีสามเจ็ดทั้งนั้นเลยค่ะ เจ็ดสามเนี่ยมีสองด้วย อ่ เสียดายอยู่ค่ะ เนาะเกือบจะเข้าแหละ แล้วงวดวันที่ ยี่สิบหกเนี่ยต้องเข้าแน่นอนค่ะ คุณผู้ชม เข้าไปเต็มๆแน่นอนค่ะ ชุดสามตัวน่าเล่นค่ะ คุณผู้ชมลองลุ้นเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ จินตนาให้มาเพื่อเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา ขอขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาว่างในช่องจินตนา Channel เป็นตัวหลักตัวยืนให้กับจินตนา Channel ค่ะ อ่า แล้วก็ ขอให้คุณผู้ชมที่เสียสละเวลาเข้ามาดู จงปังๆกันทุกคนเด้อค่ะ จงหมานๆ ขอให้เลขมันเข้าเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จะได้มีกำลังใจค่ะ สำหรับผู้ที่ยังบ่ได้เข้ามาติดตาม แต่อยากเห็นตัวเลขก็กดติดตามไว้เด้อค่ะ จินตนาจะขอบคุณหลายๆค่ะ เอาค่ะ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ถูกลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก นี้ด้วยกันทั่วหน้าค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาดูให้แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ อ่า อันนี้เป็นของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวให้จินตนาให้แคปหน้าจอไว้ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก นี้ค่ะ ให้แคปหน้าจอเลยค่ะ คุณผู้ชม ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพดี มีเงินมีทองเข้ากระเป๋าเด้อค่ะ คุณผู้ชม สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจชุ่มชื่นเบิกบานค่ะ อากาศร้อนอย่าร้อนนำอากาศ ขอให้ได้มีเงินมีคำ จิตใจก็จะเย็นชื่นบานเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ